หลังจากที่ Samsung เปิดตัว Galaxy A51 แล้วก็ A71 ไปนะครับ เชื่อว่าหลายๆ คนก็คงรู้สึกว่าปีนี้ Samsung เอาจริงเอาจังเหลือเกินนะ เพราะว่า 2 รุ่นก็ว่าราคาคุ้มแล้ว ผมจะบอกว่ามันมีรุ่นที่คุ้มกว่านั้นนะครับ ก็คือ Samsung Galaxy S10 Lite และ Samsung Galaxy Note 10 Lite นะครับ เห็นว่าเป็นรุ่น Lite แบบนี้ แต่จะบอกก่อนเลยนะว่า Samsung ใส่สเปคแบบจัดเต็ม เรียกได้ว่าแบรนด์จีนพรีเมียมมีร้องเหมือนกันนะครับ ว่าแต่สเปคของ S10 Lite และ Note 10 Lite จะเป็นอย่างไร และทั้ง 2 รุ่นแตกต่างกันอย่างไรนั้น กดไลค์ กด Subscribe แล้วไปชมคลิปกันเลย เริ่มต้นที่ Samsung Galaxy S10 Lite ก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเห็นว่าเป็น S10 Lite ก็จริงอย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันเป็นรุ่นที่ Samsung เนี่ยตั้งใจเอามาชนกับสมาร์ทโฟนแบรนด์จีนพรีเมียมโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นจุดเด่นของ S10 Lite เลยนะ รุ่นอย่างแรกเลยก็คือดีไซน์ที่มีการปรับปรุงใหม่นะครับ ให้มีความบางความเบากว่าเดิม แล้วก็ขนาดตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยนะครับ ถือว่าจับถือได้ง่ายนะสำหรับสมาร์ทโฟนหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับ หน้าจอของ S10 Lite เนี่ยเป็นหน้าจอแบบ Super AMOLED Plus นะครับ ที่มาพร้อมกับรูปแบบจอ Infinity O ก็คือมีการเจาะรูฝังกล้องไว้ตรงกลาง เช่นเดียวกับ Samsung Galaxy Note 10 Plus นั่นเองนะครับ ความละเอียดหน้าจอของ S10 Lite เนี่ยอยู่ที่ Full HD Plus นะครับ รองรับ HDR นะ แล้วก็สีอย่างที่บอกไปมันเป็น Super AMOLED Plus เนี่ยก็จะมีสีที่สม่ำเสมอมากขึ้น รวมถึงมีความบาง มีความเบาของตัว panel หน้าจอที่มากกว่าจอ Super AMOLED ทั่วไปนะครับ ด้านชิปประมวลผลของ S10 Lite นะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า Samsung เนี่ยเลือกที่จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 855 นะครับ เป็นชิปตัวท็อปของ Android ในเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งในปัจจุบันก็ยังถือว่ามันเล่นได้ทุกเกมเป็นอย่างดีนะครับ แรมให้มาสูงถึง8 GB และมีความจุในตัวเครื่องสูงถึง 128 GB แบบ UFS 2.0 นะครับ ด้านกล้องถ่ายภาพของ S10 Lite นะครับ ตัวนี้มีการปรับปรุงกล้องให้มีความละเอียดเพิ่มขึ้นนะ ตัวนี้กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide Angle 12 ล้านพิกเซล และมีเลนส์ macro 5 ล้านพิกเซลติดมาให้ใช้งานกันนะครับ ที่สำคัญคือ S10 Lite เนี่ยมาพร้อมกับฟีเจอร์ Super Steady Video นะครับ ก็คือการถ่ายวิดีโอได้แบบนิ่ง ๆ เลยนะ นิ่งเหมือนกับที่ Note 10 Plus แล้วก็ S10 ทำได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ นะสำหรับ S10 Lite นะครับ ด้านแบตเตอรี่นะ S10 Lite ให้แบตเตอรี่ความจุสูงถึง 4,500 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมอยู่แล้วนะ โดยรวมสำหรับ S10 Lite เนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมนะ แต่ว่าไม่อยากจ่ายเงินเกิน 20,000 บาทเพื่อซื้อสมาร์ทโฟนดีๆ สักเครื่องนะครับ เพราะว่าราคาของ Samsung Galaxy S10 Lite เนี่ยมันหลุดออกมาแล้วนะครับ ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 18,990 บาทนะครับ วางจำหน่ายในช่องทางออนไลน์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee ทางพวกนี้นะครับ มีวางจำหน่ายอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดเพิ่มเงิน 1,000 บาทจะได้หูฟังไร้สายของ AKG ไปด้วยเลยนะครับ ผมว่าเพิ่มเงิน 1,000 ก็ดูเป็นการเพิ่มเงินที่คุ้มค่าเหมือนกันนะ ถัดมานะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ Samsung Galaxy Note 10 Lite นะครับ เพิ่งเปิดตัว Note 10 แล้วก็ Note 10 Plus ไป มี Samsung Galaxy Note รุ่นเล็กอย่าง Note 10 Lite เปิดตัวตามกันมาเลยนะครับ ด้วยความที่เป็น Note 10 Lite นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีปากกา S Pen เช่นเดียวกับ Note 10 แล้วก็ Note 10 Plus นะครับ โดยขนาดหน้าจอของ Samsung Galaxy Note 10 Lite นะครับ เป็นหน้าจอแบบ Infinity O Display ก็คือเจาะรูแล้วก็ฝังกล้อง 32 ล้านพิกเซลไว้นะครับ ขนาดหน้าจอที่ 6.7 นิ้วเท่ากันกับ Samsung Galaxy S10 Lite เลย แต่ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Super AMOLED ธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็น Super AMOLED Plus เหมือน S10 Lite นะ ด้านสเปคของ Samsung Galaxy Note 10 Lite นะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ ใช้ชิปประมวลผลเป็น Exynos 9810 นะครับ ที่มี GPU เป็น Mali G72 MP18 RAM เนี่ยผมยังไม่มีข้อมูลชัดเจนนะ อยู่ที่6 GB ถึง8 GB นะครับ แต่ส่วนตัวคาดว่าน่าจะเป็น RAM 8 GB นะ แล้วก็ความจุหรือว่าพื้นที่เก็บข้อมูลภายในเนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ 128 GB รองรับ Micro SD card เช่นเดียวกับ S10 Lite นะครับ ที่ความจุสูงสุด1 TB นะครับ พอร์ตเชื่อมต่อเป็น USB Type C นะ แล้วก็ตัวนี้สำคัญเลยคือมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ความจุ 4,500 มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จเร็ว เช่นเดียวกับ Samsung Galaxy S10 Lite นะครับสำหรับเรื่องกล้องของ Samsung Galaxy Note 10 Lite นะครับ ตัวนี้มีกล้องหลัง 3 เลนส์เหมือนกับ S10 Lite เลย แต่ว่าจะมีรายละเอียดแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ โดยกล้องของ Samsung Galaxy Note 10 Lite เนี่ย กล้องหลักของเขานะครับ มีความละเอียดที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ f-stop อยู่ที่ 1.7 เป็นแบบ Dual Pixel นะ แล้วก็มีการสั่น OIS มาให้นะครับ มีเลนส์ Ultra Wide Angle 12 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะ แล้วก็มีเลนส์ Telephoto ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะครับ ซูมได้ 2 เท่านะครับ ตัวนี้ไม่มีเลนส์ macro เหมือน S10 Lite นะครับ มาถึงความแตกต่างของ Samsung Galaxy S10 Lite และ Samsung Galaxy Note 10 Lite นะครับ พร้อมกับเป็น guideline ให้ไปเลือกกันง่ายๆนะครับ ว่าตัวเองนั้นเหมาะกับรุ่นไหน S10 Lite หรือว่า Note 10 Lite ดีนะครับ สิ่งแรกที่แตกต่างเลยระหว่าง S10 Lite กับ Note 10 Lite เนี่ยนอกจากชื่อของมันนะครับ ก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับ หน้าจอทั้ง 2 รุ่นนี้แม้จะเป็นหน้าจอขนาด 6.7 นิ้วเหมือนกัน เป็นจอแบบ AMOLED เหมือนกันนะครับ แต่ว่าความแตกต่างของ S10 Lite คือมันเป็นหน้าจอแบบ Super AMOLED Plus ที่แสดงสีได้สม่ำเสมอมากกว่าจอ AMOLED ธรรมดานะครับ เล็กน้อยแต่ว่าเล็กน้อยจริงๆนะ แล้วก็จอ Super AMOLED Plus เนี่ยมันมีความบางแล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่าหน้าจอ Super AMOLED ปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมของ S10 Lite เนี่ยมันก็จะเบากว่า Note 10 Lite ด้วยนั่นเองนะครับความแตกต่างที่ 2 ระหว่าง S10 Lite กับ Note 10 Lite อยู่ที่ชิปประมวลผลนะครับ Samsung Galaxy S10 Lite เนี่ยเลือกใช้ชิปประมวลผลของทาง Qualcomm นะครับ Snapdragon 855 ส่วน Samsung Galaxy Note 10 Lite เนี่ยนะครับมาพร้อมกับชิปประมวลผล Exynos 9810 ของทาง Samsung เองนะครับ เพราะฉะนั้นความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว GPU หรือว่าตัวที่ render กราฟิกของเขาเนี่ย S10 Lite จะใช้เป็น Adreno 640 นะครับ ส่วน Note 10 Lite จะเป็น Mali G72 MP18 นั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยความจำกับ RAM เนี่ยเท่ากันนั่นเองนะครับ ส่วนแตกต่างที่ 3 ระหว่าง S10 Lite กับ Note 10 Lite ก็คือเรื่องของกล้องนะครับ กล้องเนี่ยแม้ว่าจะมี 3 ตัวเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะการทำงานเนี่ยคนละแบบเลยนะครับ เริ่มที่ Samsung Galaxy S10 Lite เนี่ยนะครับเขามีกล้องหลัง 3 ตัวนะครับ แต่ว่ากล้องหลักของเขาจะมีความละเอียดที่ 48 ล้านพิกเซล มี auto focus แล้วก็รูรับแสง f-stop อยู่ที่ 2.0 นะครับ 48 ล้านพิกเซลเนี่ยแน่นอนว่าเป็นการถ่ายแบบ Quad Bayer นะครับ ก็คือถ่ายภาพแบบปกติก็จะได้ที่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนเลนส์มุมกว้างหรือ Ultra Wide Angle เนี่ยนะครับ ตัวนี้มีความละเอียดที่ 12 ล้านพิกเซลนะ แล้วก็เลนส์ตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ macro นะครับ ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ S10 Lite เนี่ยเขามีฟีเจอร์ถ่ายวิดีโอแบบนิ่ง ๆ ขั้นเทพของทาง Samsung นะครับ Super Steady OIS นั่นเองนะครับ ส่วนกล้องหลังของ Samsung Galaxy Note 10 Lite เนี่ยแม้ว่าจะมี 3 เลนส์เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นกล้องหลัก wide angle นะครับ ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล f 1.7 เป็นแบบ dual pixel นะครับ มีกันสั่น OIS มาให้นะครับ มีกล้อง ultra wide เหมือนกันนะ 12 ล้านพิกเซล f 2.2 นะครับ แล้วก็กล้องตัวสุดท้ายที่ของ S10 Lite เขาเป็น macro ใช่ไหม Note 10 Lite เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เขาใช้เลนส์ telephoto แทนนะครับ เป็นเลนส์ telephoto 12 ล้านพิกเซล f stop อยู่ที่ 2.4 นะครับ มีกันสั่น OIS มาให้นะครับ แล้วก็ซูมได้ 2 เท่าแบบ optical นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีฟีเจอร์ Super Steady OIS นะครับ แต่ว่ามีกันสั่น OIS อยู่ ก็น่าจะช่วยป้องกันเรื่องภาพสั่นไหวขณะถ่ายวิดีโอได้ในระดับหนึ่งนะครับ สรุปแล้วเลือกซื้อรุ่นไหนดีนะครับ ระหว่าง Samsung Galaxy S10 Lite หรือจะเป็น Samsung Galaxy Note 10 Lite ดีนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าซื้อไปใช้ทำอะไรนะครับ ถ้าหากว่าต้องการสมาร์ทโฟนสเปคแรงๆนะครับ เน้นเล่นเกม ดูวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า Samsung Galaxy S10 Lite ตอบโจทย์ของคุณอย่างแน่นอนนะ เพราะว่าชิปประมวลผล Snapdragon 855 เนี่ยมันถูกทดสอบมาหลายสำนักและว่ามันเล่นได้ทุกเกมจริงๆนะครับ แล้วก็เชื่อว่าพออยู่ในเจ้า S10 Lite เนี่ยไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ อีกทั้งหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอแบบSuper AMOLED Plus นะครับ ซึ่งมันแสดงผลได้ค่อนข้างดีกว่าหน้าจอ Super AMOLED ปกตินะครับ แล้วก็ด้วยความที่ขนาดตัวเครื่องอะไรเอ่ย น้ำหนักตัวเครื่องก็ดูจะเบามากกว่า มันก็เลยเหมาะกับการคนที่ชอบเล่นเกม ชอบดูคอนเทนต์วิดีโอนะครับ รวมถึงคนที่ชอบถ่ายวิดีโอด้วยนะ เพราะตัวนี้มีกันสั่นขั้นเทพ Super Steady OIS นั่นเองนะครับ ส่วนคนที่ต้องการซื้อสมาร์ทโฟนไปใช้ทำงานต่างๆ ชอบจดชอบเขียนนะครับ อันนี้มันเหมาะกับ Samsung Galaxy Note 10 Lite อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Note 10 Lite เนี่ยเขาก็มีทั้งปากกา แล้วก็มีหน้าจอที่ขนาดใหญ่นะครับ รวมถึงสำคัญเลยนะ มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งอาจจะสำคัญสำหรับบางคนมากๆนะครับ ถ้าเกิดต้องการช่องเสียบหูฟัง 3.5 ก็ต้องไปที่ Note 10 Lite นะครับ นั่นเองนะ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสเปคคร่าวๆของ Samsung Galaxy S10 Lite นะครับกับ Samsung Galaxy Note 10 Lite นะครับ โดยทั้ง 2 รุ่นนี้นะฮะยืนยันแล้วนะครับว่ามันมาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับ โดย S10 Lite เนี่ยราคาก็หลุดออกมาแล้วนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะ ราคาของเขาอยู่ที่ 18,990 บาทนะครับ ขายเฉพาะช่องทางออนไลน์ของทาง Samsung เท่านั้นนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มค่าแล้วก็มาทำให้ตลาดสมาร์ทโฟนบ้านเราสั่นสะเทือนได้ง่าย ๆ เลยนะครับสำหรับทุกคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะสงสัยประเด็นไหนเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S10 Lite แล้วก็ Samsung Galaxy Note 10 Lite นะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปไล่ตอบให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ